สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับวันนี้จะพามาชม เหรียญครูบาอาจารย์ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รอบดึกนะครับนี่ดูครับ นี่เหรียญหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่สมชายก่อนนะครับ สมชาย ทิตวิริโย วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่นี่หลวงพ่อนะครับ ปีสองห้า สี่ห้านะครับ ตำรวจสร้างครับรุ่นนี้รุ่นยี่สิบสามชลบุรีสร้าง ตำรวจรุ่นยี่สิบสามชลบุรีสร้างนะครับ นี่หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมครับพุทธคุณครอบคลุมแล้วครับนี่ครอบคลุมจักรวาล นี้อีกอีกเหรียญนะครับเป็นเหรียญ พระอุปัชฌาย์นะครับหลวงพ่อสุนนะครับ วัดบางปะหมอจังหวัดอยุธยาหลวงพ่อสุนนี่ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานนะครับโสนันโทนะครับนี่หลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคนะครับนี่เหรียญมีเหรียญหนึ่ง เก่าแก่เลยครับเก็บไว้ครับนี่เหรียญนี้ นี่ครับพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อสุนครับ เป็นครูบาอาจารย์ของ ของ หลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคนะครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งให้ชมครับเหรียญ เหรียญหลวงปู่มั่นกับหลวงปู่เสาครับหน้าหลัง นี้หลวงปู่เสานะครับ นี้หลวงปู่มั่น เหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพุทธคุณ ครอบคลุมจักรวาลเลยนะครับนี่ อีกเหรียญให้ให้ดูเหรียญนี่ครับ เหรียญหลวงพ่ออุตตมะ นี่ครับหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ปีสองห้าสามสองนะครับ หลวงพ่ออุตตมะ วัด วังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ครับสวยเลยครับ พุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับนี่ อีกเหรียญให้ดูนี่ให้ดูเหรียญ หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนนี่เก่าเลยแก่นะครับเหรียญนี้ หลวงปู่แหวนครับ หลวงปู่แหวน พ่อแม่ครูอาจารย์ครับเก่ากึกเลยครับ หลวงปู่แหวนครับ อีกเหรียญให้ชมเหรียญนี่ นี่เหรียญนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อเปิ่นนะครับผม นี่หลวงพ่อเปิ่นให้ดูเหรียญหลวงพ่อเปิ่น นี่เหรียญหลวงพ่อเปิ่นให้ ดูอุดมทรัพย์ปี สี่ศูนย์นะครับวัดบางพระ อีกเหรียญให้ชมเหรียญนี้ เห็นไหมครับ
มันไม่ดูก็จับแล้ว
หลวงพ่อเทพหลวงพ่อเทพครับหลวงพ่อแพรครับ
พ่อ มันดูก็จับแล้ว พ่อครับ
ครับ
มันดูก็จับแล้ว
เอาวางไว้วางไว้พ่อทำงานอยู่พ่อนี่อยู่ นี่ด้านหลังครับขึ้นไปนอนเลยลูกครับขึ้นไปนอนเลยครับ เดี๋ยวพ่อตามไปลูก เสาห้านะครับ จังหวัดสิงห์บุรี วัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อแพร เขมังกะโร รุ่นเสาห้าครับ พุทธคุณเปรียบล้นนะครับ ในเหรียญนี้เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอีกองค์หนึ่งครับพระอาจารย์ฟั่น ดูครับ พระอาจารย์ฟั่น
พ่อ พ่อครับ
ครับ
พ่อพ่อพ่อมีขนมปังปะ
มีเดี๋ยวจะพ่อให้เดี๋ยวพ่อพ่อปิดนี่ก่อนพ่อลายนี่อยู่เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อปิด นี่หลวงพ่อรวยนะครับนี่ นี่หลวงพ่อรวยให้ชมหลวงพ่อรวยเหรียญนะครับ นี่ด้านด้านหน้าด้านหลัง วัดตะโกนะครับหลวงพ่อเนี่ย สวยครับองค์หลวงพ่อนะครับ องค์หลวงพ่อนี่ นี่หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวย นี่ให้ดูเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมนี่ท่านสร้างไว้ครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ หลวงปู่ทิมอุตตมะ อุตตระอะไรนะ หลวงปู่ทิมนะครับให้ดูด้านหลังครับหลวงปู่ทิม ยันครับ นะครับสอนร้อยปี หลวงปู่ทิม วัดทาง วัด พระขาววิทยานะครับ นี่ยันหลวงพ่อ สวัสดีครับให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับผม